โทรศัพท์มือถือขึ้นแจ้งเตือนล้างไฟล์ขยะที่ไม่จำเป็นให้ทำแบบนี้ เช่น ขึ้นแจ้งเตือนว่าแคชขยะมีปริมาณมากขึ้น หรือขึ้นแจ้งเตือนล้างไฟล์ที่ไม่จำเป็นในโทรศัพท์ของคุณ ให้เราแตะที่แจ้งเตือนแคชขยะที่มีปริมาณมากขึ้นได้เลยนะครับ โทรศัพท์มือถือของเราจะทำการค้นหาไฟล์ขยะ เสร็จแล้วให้เราแตะที่ล้างข้อมูลได้เลยนะครับ หรือไม่ขึ้นแจ้งเตือนแต่ต้องการล้างไฟล์ขยะ แตะที่แอป Market มือถือ Android จะมีทุกรุ่นนะครับ แตะที่ฉันขวามือล่างสุด ต่อไปให้เราแตะที่ล้างข้อมูล โทรศัพท์จะค้นหาแคชหรือไฟล์ขยะนะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะล้างข้อมูล ตรงนี้เป็นการล้างไฟล์ขยะ ข้อมูลในโทรศัพท์ของเรายังอยู่ครบนะครับ เพิ่มพื้นที่ว่างและมือถือเร็วขึ้น ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ